ออกอะชิ
อืม มาได้กดออกกดตามแล้วมันจะได้เป็นอย่างอันหูฮะกับหูไว้
จะได้เป็นจะอันนี้ เฮ้ยฮะได้ตัวตีเนี่ยตีเดี๋ยวฮะลองเล่นมา
อืม
พี่นั่นตัวยัง
มันจะเล่นเจ็ดแล้ว
เจ็ดนะจะเป็นเมนเจ็ดดิแต่ตะกี้กูก็เล่นเจ็ด
แน่นอน
โดนชมเลยคนไทยชมเลยฟุก ตอนนึกว่าตอนแรกฮะอ้ามอู้ฮะฮะได้ยิน
หน่อย
อ่า
มันด่าเขาไอ้เหี้ยเอ้ยฮะเราเฮ้ยนายเป็นคนไทยเหรอวีเจ็ดนายเบรกเกิน
เออเจ็ดในแม็ก <laughs> เจ็ดในแม็ก
อู้หูฮะเป็นคนไทยกำชมไปชมเงี้ย
อืม
เอาไปเอามาโอมินหนึ่งโหดด้านนี้
มันยอมไหม
ไม่ได้ MVP เลยตาเต้าไม่ได้โชว์คนไทยด้วยกันเลย ใครได้ MVP ไหม เล่นแหล่งกับขึ้นยืนแบบว่าไอ้คิมอะ เขาเรียก
อืม
Match found.
เคยเห็น auto select ก่อน
โอ้ กำลังได้เล่นร้านนี้แบบวันนี้เป็นยังไง
เขียบแล้ว
ตัวคิงมันก็มัน กลัวกระโดดมาเป็นด้วย
ด่านเนี่ยด่านนี้แรดสู้ง่ายวะนี่ขว้างระเบิดใส่รัวๆเลย
กูบ่เคยกระโดดสักในไงเล่นเนี่ย คือขี้เกียจกระโดดสองจานอยู่ดีเกา ดุมดุม เอาครับเล่นดีกว่า
อันกะคิดลองพอคิดว่าฮาร์ดโดดอยู่กับตีเดี๋ยวคิดรู้เลย
แต่ฮะผมเคยเล่นน่ะกันกดระเบิดเขายังพูดเลยก็จะได้ที่กดตัวหันซ้ำไปเนาะฮะจะกระโดด ฮัลโหลกูคุยกับใคร
<laughs> ลอง
อย่างกระโดดก็ใจสกิลมันจริงอะ
ก็ตีน
เอามาก็ได้มา ไม่ได้เล่นแรงไหมไม่ซีเรียส ฝึกเลย เพราะตัวคิงอ่ะมันเป็นตัวพี่เกมเลยเว้ยตีถ้าบาสุก้าโดนสักสองตัว แล้วก็ห้าปุ่ง
มันโดนสองตัวโดนไปกองอย่างวันนั้นไฮเล่นเนี่ยปะโท
บักกี้อ่ะถ้าโดนน่าจะบักกี้แล้วปุ่งไปโอ้โห คือแบบตัดเขาได้ดีมากอะ ตัวตัดคนอ่ะเอาไง
โอ้ไปเล่นพาร์ทฮานี่ถ้าเล่นถ้าทำครบนี่ฮะขึ้นประมาณแบบ
เอ้ย
4-5 อันเลยนะ
วุกดาบะฮะโอเมนละมันพิมพ์อยู่มันบอกเข้าใจวะ
ฮะก็บ่เข้าใจ
เดี๋ยวฮือ เฮียทักซี่ฮาดาละบางที
<laughs> เดี๋ยวทำไมครับเป็นเดี๋ยวทำไมทำเป็นตำแหน่ง
ตีจากการ
toxic วะมันตีพุ่นตำแหน่ง toxic
ตีเหรอบางทีนี่ชอบด่าคนอื่นเนี่ย
เออฮะเลยสัก
จริงอ่ะชอบด่าเพื่อน
บัจใจฮะสงบ
แม่น มาขี้กา
เฮ้ย
บูลลี่เพื่อนเก่ง
อัดคลิปเราหูนะตีชนะคีซาวเจ็ดเนี่ยจบละ
แน่นอนอ่ะไปเดี๋ยวฮะ
เอาไปประจานม่อมเลยจีฮักอ่ะ
เออได้ปืนลูกตุ๊ดปืนเบี้ยวพ่อ
เพื่อนแม่ง เดี๋ยวพอตั้งชื่อเลยเดี๋ยวพอมันตั้งชื่อทีละ บุหรี่ตาย สี่คลิปเวลาสู้
เนาะฮอกซิกเนาะ เดี๋ยวโดนละออนดาดอก
พี่พอที่มัน หนึ่งหนึ่งก็พิงอะพอมันตั้งชื่อ
อืม
อย่างหัวจับมาได้แล้วเว้ย เฮ้ยทีมตรงข้ามผมได้เล่นตัวชุบเลยเฮ้ยโอเคเอาเรื่องอยู่
แล้ว บูลลี่เก่งวะชอบมันที่จะเลื่อนมานี่
มันจะเล่นนี่หมื่นคนละไอ้ซัด
มันจะมีคนจัง
คนจังขี่คนเดียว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 
มันต้องมีลัทธิคนจังเป็น
เอามีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดาธรรมชาติมนุษย์เนาะ
ธรรมดาอันนี้มันเรียกคนอื่นมันจะมีคนจังนักหน่อย
บ่เกี่ยวแล้ว มันห้ามเกยบุหรี่ไข่
เร็วกัน
หุ่นยนต์ใจอะไรวะติ
ยกเว้นเปื่อน
ฮะ ตัวซี
บ่ใช่ปล่อยไอ้สัตว์มันหัวกุดตัวยัง
กดตัวซีแล้วก็กดคลิกขวาปล่อยไงเป็น
ผู้เฝ้าตังค์น่ะ
หรือเปล่าวะ ลืมแบบคลิกซ้ายดิ
ตีเล่นลิ้นว่ะ ขี้ขวาดิเล่น
คลิกซ้ายแล้วกดคลิกซ้ายพูดแล้วหรือว่าตัวกดตีอีวะ
นั่นแหละรู้แล้ว
ผมโคตรหาลืมเลย
คิ้วกระโดดกระโดดกดคิ้วแล้วก็คิ้วมันรอบแล้วแตกอยู่เนาะ กลางว่ะกลาง
มา มันมา
ว้าวได้ค่าเฉย
โอ้โป๊ปอกหัวแตกี
ต
โดนดับเบิลหัวผมมีสองหัวดับเบิลหัว โอเมนแฮก
โอ้โบเมนแม่ง
อย่ามาดิ ฮานี่มี
พวกห้าขอปืน
สกินไหมโอเคมีสกินไหมไปท่าวะ
One enemy remaining.
มาดิ
เราโดนขึ้นมาไง
กดระเบิดใส่มูอยู่
โอ้ย
โอ้เจ็บตา
โอ้จะตายแล้วเก็บนัดเดียวตายอ่ะแล้วเป็นยากไม่ได้
โอเม นล็อกเก็ตจบ
เอาห้าเป็นโลไง เอาว่ะกระโดดได้อยู่ถามว่ากระโดดได้ก็ได้อยู่ ขี่แค่หาเขาไปกระโดดจ้ำว่ะเดี๋ยวยายขี่บอหาพอขี่มานักดิขี่มาเลย
ตอนนั้น หากไปกระโดดจำดูมันดิ
หาพอขี่มานักดิขี่พอหานี่ได้เก็บสอง
ตอนมากเนี่ยหากจะมาโดดอยู่ตำบลนี้แล้วหันมันมาหาหยอกเลยเนี่ย
ตอนนี้ พอขี่มานักต้องทำได้นะ อยู่หาไปตายพี่อยู่เนี่ย
โดดจำมันกะบอกเลยอยากเล็กกว่าที่คิงเห็นมันนี่ แฟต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 
กระโดดอยู่กับตี
<laughs> ไปเล่นในแรงโดนด่าแล้วบอกควายเนี่ย
โอ้
โอ้
ผมพูดเคยกระโดดอยู่กับตีหมดเลยวะ
ทีมบอบี้ต้องทราบเป็นกำ
เอาคว้างระเบิดใส่ตัวเก่า
ตายแล้วเล่นเป็นกันในคลิป
ไปว่าแต่ทีมหาบอบี้ตัวฮิวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
โอ้มาจากไหนเนี่ยโอมีนตัวเนี้ย บอเวิร์กวะตีบอเวิร์ก พอคลิปนักไปทำฮอกา
Player standing.
ปาดบักกียัดหน้าฮะซิเค
พุกเอาหน่อย
พอเอามาฟุกเขาเอากันแล้วนะ
ใจเย็นนะ
พุกทำได้เยอะแล้วถ้าหน้าใต้นั่นตัวไส้ตัวนึง เนี่ย คือมองไหม
มาดิยิงไอ้หยัง
โอ้โหหลังก็มา
ยิงไอ้หยัง
เอากับเธอท่าลูกไง
เผื่อมันออกมาเผื่อยิง
ยิงกับ
มาเป็นยังครับตาเนี่ยหามาฝึกกระโดดโดยเฉพาะฮะบอกแค่นี้
เผื่อก็จะ
ยิงกระดาษท่านมันคงออกมามันก็เลย
เอ้ยมันเป็น
หามาฝึกกระโดดอ่ะ
พีบีมันเป็น
อย่าซีเรียสอย่าซีเรียส
พีบีมันเป็นมันยิงแล้วมันชอบออกมา
เอาอันนี้เกมอะไรยัง
ไอ้สัตว์ มันยิงปืนเหมือนกัน
คิดไปอู้แต่กับเกมนั้น
ยิงปืนเหมือนกัน
มันคนละชั้นกันเพื่อน
เออมันกระตุ้นคนก็จะแบบยิงแล้วแม่งชอบออกมาบู้ไอ้เหี้ย มันกระตุ้นคนเนี่ยจิตสำนึกคนมันชอบอยู่มันนิ่งไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันฆ่าคนก่อนดีกว่าเดี๋ยวก่อนฝึกโดดนี่
ใจทั้งเป็น
เย่มั้ง กลางก็มี
ไอสัตว์ลุมจำหาเจ็ดเค ห้านี่ลอยหลังเลย นี่มันชอบ
โอ้
ไอ้นี่มันเป็นลูกอีตุย
ไอ้ตีห้ามเล่นตัวจริงละเออไอ้เหี้ยลูกเยอะตัวเนี้ย
มันนี่
เนี่ยอย่างเดินสักอย่างเลยสัก
เดี๋ยวรอบหน้าหาเล่นนะ
มันกะมันมีดีแค่ระเบิดกับ หุ่นกระป๋องมัน <laughs> กระโดดได้
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้าให้ได้ชม
อันแรกเหมาะเดี๋ยวเอาก่อนได้ก่อน
ใจเย็น
คนแรกแต่
ตัวล่างซ้ำให้บะคิมแม่งคิวมาได้เลย
ถ้าคนแรกเลย ไอ้ดีเล่นตัวจริงแล้วทำไมแรกจังวะ
ๆไม่ใจละ
ไอ้นี่กัน
เนี่ยเลงอยู่นะอันนี้ Let's meet now มันชอบเข้าเอกันปะปอน มาละมาละมาละมาคนนึงอะ อ๋อกูสเนกแล้ว อยู่บนอยู่บน หัวแตก
โอ้มาตะหลังตอนใดเนี่ย
หลังหลัง
เข้าหลังวะ
มันเป็นลูกอีตุ้ย มันเป็นสกิลไง
ฮักหวังว่าแล้วมันมาปล่อยตอนใดบ้า
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ปล่อยตะกี้ดูมาดิหาว่าแล้วมันต้องปล่อยเฮียมันมาตลอดเลยเฮีย มาละ โอ้เหลี่ยมมาให้ที่ลงคนเดียวพร้อม
บนก็มีบนก็มี
ไอ้ขี้กดไอ้ยังเนาะกดแล้วก็มาเช็ค
One enemy remaining.
เอาบ่หิว เออสวยแล้ว
เอา
Still in sight.
เอาขอปืนกินพร้อม
เอ้ยเอาเรื่องอยู่ที่อย่าไปดูถูกมันคนเกาหลีนี่มันถึงเล่นเก่ง
ต่อดอกมีโชว์สกินด้วยมีโชว์สกินด้วยเอาซ่อนระเบิดไปเจ๊เอา
ตะบนเฮ้ยเอาถ้าเป็นตีการเมือง ต้องเล่นดีๆละดิห้ามมัวกระโดดละ
มีโชว์สกินด้วย
เอาซิว่าแฮกกระโดดนักลำไป ยี่แฮกกระโดดขึ้นไปแล้วตายฮะ
อืม
เห
ตายทั้งเป็น
มาะแต่ ตัวที่เหมาะกับห้าคือมาหามือคนกำลังเปิด ประตู
อะไรอย่างวะ
มาตัวมือนั่นแหละเหมาะกับห้า
แกะ
มือแปดอะ
Let me show you how the boss does it.
โอ้โหมาไอ้สัตว์ เข้าซี ลงอีนะ ไปเหลือ
สีจะใด
บีบอ
แค่นั้น
มันจะมีสีแล้วดานเนี่ย
เข้าบี หาอุผิดมาได้อะ
อืม
ตีวะเนี่ย
อืม
โดดโดดอยู่กับตีไอ้สัส จะเลอะอะไรอ่ะ
เฮ้ย สวยเพื่อน เฮ้ยบอลบอล
บนกับเฮียแล้วลืมเลยดิ
ถูกไก
ฮะพอบนคอนเทนเนอร์มันบอกบนเนี่ย
หามาหีหาอยู่บน
ลงเขาดู ไอ้ฟุกเอาเลยให้ขี้เขาจ่ายแตกนะ
มันวางอันนี้ไว้มันจะ
ออกเลยออกเลยเราออกตอนนี้
วางหาขายิงขึ้นอ่ะ
ได้อันตีเลยอันตีเลย
One enemy remaining.
ไอ้ลูกตุ๊ด
ตีหยอกไปเลย
ทำเป็นดักฮะ
เออ ไม่หลังเนี่ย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 
ผมมี
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ตีมฟุกเนี่ยหลังเนี่ยหลังประตูเนี่ยเออ
30 seconds left.
เนี่ย หลังประตูอะดิ เนี่ย
ถ้าจะตายแล้วเพื่อน
นี่แหละดูเนี่ยดูเนี่ย จะเดินไปไหนเนี่ย
มาพูดจัดการไป
เอากี่รอบ
มันต้องเข้าไปหา
ไปเอไป
ไป
มันต้องเข้าไป
เอไปเอ
เราไป
หามันก็เลย
เราไปเลย ต้องเข้าไปเลยมันวางอีแล้ว
มันบอกว่ามันกับเพ่
อยู่นี่
เดือดหาซับเดี๋ยวฮกซัพพอร์ตสมมีเช็ดเค
โอ้ยแล้วนี้
ไปวางแล้ว ฟุกฟุกฟุกยิงได้มันวางเลยมันนี่
วาง บ่ได้ยินเสียง
บอวางบีบีไอ้ที่เนี่ยแล้วมันเป็นจะไรพวก
ก็ได้เนาะห้ามได้ยินเสียงซะหน่อย
น่าจะเดินอ้อมไงอ้อมทางเนี่ยอ้อมทางนี้เราไปทางเหินทาง อย่าแพ้นะเฮ้ย
เจอ
เฮ้ย
Last player standing.
โอ้หุ่นยนต์เหลือท่าเหลือหกแล้ว
หลังไม่หลังกองเหลือง
เอ้ยเอ้ยยิงแล้วลันแล้ว
เฮ้ยเอาว่ะปุ่นบ่ะทางซ้ายอ่ะ
มันยิงเงี้ยตรงไหนเตอะมัน
เอ้ยลงแรงเต๋อ
เจริญเจริญเด้อ
เฮ้ย
ฮะ
ลงแรงมาได้ฮะเขาเล่นธรรมดา
เสียงใคร
Clutch.
แตกอุ้ย
ลงไม่ได้น้องตียังแรงน้อยอยู่ นะ ไอ้ตีออกเข้าไม่บอกห้ามเล่นอะไร
อย่าง
ตัวหัวคุย
โอ้มาดี
กระโดดอยู่กับตี
กิโลได้ด้วย
คิงต้องกระโดดตีไอ้คิมคิงต้องวางไว้ข้างหน้าแล้วคิงเดินหน้าแล้วก็กดกระโดดใส่
ยิงกวางหาตายย้อนระเบิดหลายรอบป่ะน่ะกระโดดอยู่กับตีแล้วโดนยิงติด
ไม่ใช่ มึงต้องวางระเบิดไว้ข้างหน้าแล้วมึงเดินถอยหลังแล้วเดินไปข้างหน้าแล้วกดกระโดดใส่อะเข้าใจเหรอ
จะโปกโชว์เนี่ย
มันจะพุ่งไปทางหน้าคนเดียว
พูดเหมือนเคยเล่น พูดเหมือนเคยเล่นเนี่ย
เออแต่มันจะเป็นอย่างนั้น
ไอ้ทำไม่คิง
กับแมนไง
I've got your trail.
เนี่ยคิงต้องวางอย่างนั้นวางไว้ทางหน้า
คุณตากินละ
มาตางหาเนี่ย สว่างโพด
เฮ้ย โอ้ บาชูก้ามันบาโดนตัวคนไงไอ้ตียิงผ่านไปเลยไอ้เหี้ย
มาโดนต้องยิงปืนมันดิ
เกมผสมจริงไอ้เหี้ย
ยิงปืน <laughs>
ต่อเต็มตัววนทะลุผ่าน
Cutting their vision.
ยิ้มหัวดอ
เอ้ยฮัลโหลลงแรงอ่ะได้ยินละ
บอลลงบอลลงบอลลง
โอ้
เล่นกับน้องต
โอ้ปืนมาพกอีย่ามายิงมาโดนดิ
ถ้าลงผมได้เล่นนะ
ฝึกบ่อยๆเด็กก็ชิน
ลงคนเดียวกับชนะอยู่ดิ เล่นตามเลย ป้าคนไทยด้วย
มาหาหันเขาเป้าน้อยลำน้อยเหลือ
เฮ้ย โอ้โหคนลงเลย
เอา
Player standing.
ดูดเอามาดูดเลือดว่ะ
เนี่ยขวา
แพ้ย้อนระเบิดไปแล้ว
เบิ่มจริง ห้ามเจสกิลละฮะเล่นจะได้ละเล่นกับปืนไปละ ตัวละครนี่เจกับปืนเอาบอกกันนี่เลย
มันเอา
เอาของโกยอมแพ้แล้วเริ่มดังไหม
ใจเย็น
ไอ้ทีนี้หนักแล้วปะ
They're going to scatter from my stuff. Super easy to pick off.
เล่นตัวเล่นตัว
Need a drop.
เนี่ยมาเล่นตัวเนี่ย เล่นได้ไหมเพื่อ
Satchel out.
เอายำดันเริ่มเกมครับกูละ
ฮาฮาบบูลลี่ใช่ไหมเป็นโคตรเฮียเลย
เอาปุ๊บ
ฮะ
ยี่หันเขาปุ๊บ
ว่า
ต้นมันเริ่มใจสกิลเลยมีตั้งไง
กดได้กะมันกดใจได้อะ
ก็ไปตะกี้นี่กี่มานะ
มันเฮือนอันนี้ไว้มันจะต้องรอเปิดนี่ก่อนมันจะ
น่าสมเพช นะปุกไปซะ
ๆมาวะ
มันชอบอันเนี้ยมันชอบปิด อันนี้มาขวางตาเอา
เว้ยโอ้ไข่โทรมาตกใจหมด รอเลยกินเขาแล้ว
That's done.
เดี๋ยว
มันเขาเอง มาดูเลือดวะ
ยอมเต้ยยอมเต้ยยอมเต้ย เล่นได้เลยเว้ยว่าละครไหนไม่ใช่มันใจเลยว่ะ
No charges left.
One enemy remaining.
อย่าเลยนะเอาวะ โดนมาฟุกแจ้งกันเลยน่าเสียดาย
ก็ฟุกมันเป็นที่เก็บไปให้มันเก็บปืนน่ะ <laughs> บอกฟุกว่ามีปืนอ่ะ มูซะแล้วมาเล่นปืนเดียวเอง
<laughs> เฮ้ยไปพูดเรื่องกันนะไปบอกกันกัน
เล่นปืนเดียวได้คิงอ่ะ
เออ <laughs> ฝีมือ
ยิงเด่นจะได้ดิยิงปวดหัวกูเนี่ย
ไปอู้อ้างฮะ
ไอ้กัน
หาอัปเกรดแล้วฮะเล่นทุกปืนได้หมด
นี่กะมาขอมหื้อนี่
แต่ละครับ
แต่ง
ห้ามเล่นสกิลกระโดดละกระโดดไม่ได้ตายตลอดไอ้
มันมาเอะ
โอ้
น่าจะบีน่าจะ
ไปปุ่นละไปปุ่นละไปปุ่นละ
น่าจะ
อยู่กลางมันยังมาเข้าแต่ก็
เอ้ยดีเรียบร้อย
พอกลางได้มาห้าทีม หุ่นยนต์ยิงกันนะ
หุ่นยนต์ยิง ไม่กลัวมองหุ่นยนต์ขี่ม้า
อยู่จอย โอ้ยตายอะไร
เอละน่าจะไปเอละ น่าจะไปเอละนะ
เดี๋ยวหาไปดูเหอะเดี๋ยวหาไปดูเหอะเขาเฝ้าไปก่อน
เอไปดูเลย
เฝ้าไปก่อน
เอาบอกละเอ
เออเออ
ที่ว่าตานี่ฮะมากมาละไอ้คิงคนเดิมอีกมา
สกินขี้เกียจเนี่ยนะไอ้เหี้ย
จะกระโดดอาจจะกระโดดอาสัญญา
ตามจะตายไหมนี่
สร้างง่ายไอ้สัตว์เอาภาพมาวางไว้มันไป
Spike planted.
ดูอ่ะพลิกไปพลิกมาภาพเดิมอ่ะไอ้เหี้ย ไม่ขยับมุมไม่อะไรเลย ถ้าเป็นสกรีนอื่นนี่ภาพจะไปด้วย
กับเขี่ยมาดิไปตัวมันจะไปเขี่ย
One enemy remaining.
เนี่ยมึงดูเลยยกไปยกมาภาพคือแบบเหมือนเอาภาพมาแปะไว้อะ
เขี่ยมาดิ ขี้หมมีศิลปะในหัวใจเลย
อืม
Last player standing.
เฮ้ยตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้
โอ้
ต่อเดียวเก็บตา
พอหาเอาแตกอะทีมกับเอาแตกคือจะได้เนี่ย
ไอ้ตี
หาอุตส่าห์บักกระโดดแล้วเหรอบ้า
มึงทำสมาธิแล้วไอ้ตี
เอาจะไปที่ไอ้คิง
โอ้ห้ามได้กระโดดเลยตีแต่ตะเกียแล้วทำไมเขาถึงแพ้ พอฮักกระโดดแล้วไม่ชนะกันไอ้ตา <laughs> หรือว่าต้องกระโดดหรอ
กระโดดเอาเลิกเอาใช้อะ
กระโดด กระโดดไม่ตายก็เดี๋ยวแบบต้องมีฮาอยู่ในทีมแล้วแม่งเล่นตึงกันเลย พอห้ามแบบกระโดดเป็น ตียิงเขาดิไอ้ยัยในคลิปหรอ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกือบตายนี่นะมาเวิร์น เฮ้ยมีเสียง มีเสียงกันได้ยินเนาะ
ได้ยิน
แต่ว่ามันจะบ้ามานะ
โอ้โอ้ กดตีนตักดีดิ เอา เออนะ โดนจามแค่ไหนเปลี่ยนเป็นพวกไปยิงตัวเอง
พยายามมาดิวะ
เอาเร็วเอาเร็วเฮ้ยหลังมีเสียง
เข้าเอเข้าเอแล้ว
เพื่อน มันบับอยู่ที่วับนี่หว่าเนี่ย
บาบหลอกเลย บาบหลอก เฮ้ย ไม่ได้หลอก
บับรอก่อนนะ ได้คิวนี่มันจะเป็นอะไรที่โคตรแปลก
บีพวก อุ้ย
Last player standing.
โอ้
โอ้มันมากันนักเนาะดักกันฐานเขาอะเนาะ
30 seconds left.
พอกับกระโดดแล้วได้ค่าติ๊กๆนี่งอได้ <laughs> กระโดดกำตายอย่างเดียว โอ้อย่าบอกปุ๊บเอาเรื่องนะเพื่อน
ใจเย็นๆใจเย็น
โอ้ดีหมด
จอกซัวฟ้ายั่วเด็ด
เข้าโซฟาโยนี่
จอกเอาเลยกดไปเลยอยู่หลังกองแล้วกดไป
เข้าโซ เอามาอยู่อย่างนี้มานี่
ใกล้ยิงใกล้ยิงเสียวไอ้เหี้ย
ยิงไกลยิงโดนดักเดี๋ยวเดี๋ยวอะ
ขวาซ้าย
กู้เลย ยันกู้อะเออมันยัน
เนี่ยหลัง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  บนหันเนาะ
โดนดักอะ ตก
เดี๋ยวตะบนตัวหนึ่ง พอแล้วหมดแล้ว กันมา ตะบนสีเหลืองตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
เดี๋ยวตัวเดียว กดเอา ต้องทำไม่ได้เพื่อน
กูมตันละ
ตันกันให้คิงอยู่ในท่านั่นเลยเฮ้ย โอ้
ตัดแล้ววิ่ง
ดันวิ่งนะ <coughs> จอกโซฟายั่วเด็ด สี
ตุ่มแตก
คิงจะให้มันฟุกแบกแต่นี่คิงต้องแบกตัวเองเลยกัน
นั่น นั่นนี่บุฟแบกเลย
ย้ายนำฟุกอะไร ให้นำ
ปล่อยคนโหดเขาเล่นกันเลย
ไม่จะโอ้โหตีจะท่อดิเฮ้ย นั่นมาได้ขี้จะโต
ตัดโตแล้ว ห้ามมาชอบด้านนี้บ่ไหน
มาเกี้ยว
โยก
ต้องโตไปได้คือได้แล้ว
ข้ออ้างวะข้ออ้าง
นี่บอก <coughs> ว้าเรียกตัวไม้นี่ให้ได้5 คิวนี่ <laughs> นำยิงแล้ว
คิวตัวเดียวมาดิ
ห้าห้าเหมือนใจสกิลกระโดดเลยฮะได้ค่าได้เลยก่อนได้ยิงมาหนึ่ง
We got it this time.
อาจจะกระโดดแล้วเนี่ย กระโดดไปเป็นค่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาหารละขี่ขึ้นบน
โอ้รอยเท้ากระตามอยู่วันเดียวนี้
ไอ้ซัดทำเป็นเข้ม
ทำเป็นเข้ม เจอบาสุก้ายอมขี้ไปอีก กำลังจะยิงเลย <coughs> น่าจะเอน่าจะเอน่าทีมกูอ่ะ
ตัวคิวของมีเนี่ย
ยังไม่เห็น
ถ้าจะตายเล่มาตายเล่นี่
น่าจะบีละเงียบนี่นะเงียบมาก
ไม่เห็นไม่เห็นไอ้เหี้ย
โอ้ยเอ
เออ
จะตายแล้วตัวไอโอเมนอ่ะอย่างน่าเดียวแตกเลย
ตกลงตั้งใดกันเนี่ย
เอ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 
เอเอสองตัวเลย
โอ้โหตายหมด
ไอตีโอเมนก็จะแตกแล้วเนี่ยบนเนี่ยบนโอเมนอยู่บนเนี่ยบนเนี่ย
โอ้
30 seconds left.
ไปบีละน่าจะบีละ เฮ้ยมาอยู่สิ นี่นะ เนี่ยมาเนี่ยหน้าชิ้น โอ้บัตตี
Last player standing.
มันเหลือแค่นัดเดียวแค่ยิงมันมาได้ละ แค่นัดเดียวเตก
10 seconds left.
เลยอ่ะ
Spike planted.
หาคอเดอะแบ็คเขาด้วย
ยำกันแล้วที่เต้เล่นแต่ดีกว่า
Breaths, everyone.
กูยังชอบเลย
Rehearsal.
นัดเดียวผมได้ดี แล้วก็มี
ไอ้คิด ภูเขาเลี้ยงข้าวเจ้าเปล่า
เรียกอะไรเรียกข้าวต้ม กดใครบอกกดเฮ้ยจะได้ออกไปเล่นตามไหม
แต่เขาพวกคุณแหละ
ก็เรา
ยำคนอ่ะถ้าว่าได้เต้ได้ล้อเนี่ย
ไปรอได้รอได้
Satchel out.
เอากดระเบิดไปทำไร <laughs> ยิงหมดเลยกู
อืม
เว้ย ลืมไปว่ามันต่อคิวไงฮะนึกว่าคุณยนต์ต่อคิวไอ้เหี้ย
กดแล้วสิบประเทศผม
แม่นกดเอาคืนแล้วคิงกับบังหุ่นยนต์นะแล้วหุ่นยนต์นะกับได้ปรุง
I've got
มันจะบางดูครีมตัวเก่าอ่ะ มันนี่
เฮ้ยเอ๊ะ
ดอยหลังดีกว่า หน้ามาไว้
โอ้ไกลแม็กพอดี วี ยิงไปห ลอยเพื่อนตายหมดลำเดียวเนี่ย
Spike planted.
ดีโดนละโอ้โห
Last player standing.
มันก็หัวเลย
ยิงไปก่อน
เอาไปนะฮะกดอีละกดอีละ สู้อยู่แล้ว
จะหาคนเดียวพอ
กดคิวแล้วอีเลย จ้า ไอ้มามันเดี๋ยวนี้รอเหรอ
ก่อนกันหาจังหวะอยู่
เรียบร้อย
ท่านอากาศ
เจริญพร ญาติโย
Last round before the switch.
Spend it now, or it's gone.
สื่อไหมอย่างไงระเบิดไอ้เหี้ยสื่อมาแล้วกดนิด
Satchel out.
จิงจกเล่นเนี่ยมัน
ใจ กลับมาใจไงกลับมาใจแล้วเนี่ย เหมือนมามีห้าคิวเอาไงตัวฮะ
เดี๋ยวมาหาดึงก็ได้
Who's next? No, you don't.
สวย อยู่จอยมันตายก็โอเคละ
บนไอชิบหาย
โอ้บตายย้อนระเบิดไอ้เหี้ยตีเหลือน้อยเดียว ยาได้ไปกี่ละ ตันได้กี่ละ
Last player standing.
<laughs> พอมันตีแล้วมันมีอย่างเงี้ยวะ เอาหน่อยตีเหมือนมาเจ้าเหมือนมาเจ้าอ่ะที่บอกขี้เล่นบ้านขี้โง่กว่าเดียว
เดี๋ยวก่อนกันต้องปรับตัวก่อนไปดิ
มันเล่นบ้านยังต้องมัดตัวไอ้สัส
อัดเล่นเอวมาวันนี้ ต้องปรับตัวสตาร์
ตอนนี้ตีหากวางลงปืนเจอยิงแล้ว
นั่นแหละกัน
ให้เปิดระเบิดจงไป ไอ้ได้ค่าตัวหนึ่งอย่างนี้มาเนี่ย เอาหูหมดอะ
ฟังไปไง
No charges left.
บอกคุณโยนหน้าหินนี่เหรอ
เอแตก ให้แตก ให้แตกแล้วระเบิดกระตก
คุณโยนหน้าหินแล้ว
หลัง
หลัง ตายแล้วมั้ง โอ้ บอกคุณโยนท่าตั้งนี่
ขวามาละดิ ตัวนี้ โอ้ โอ้
เอาแม่งมาพูด
เอามีดแตง
ปู่ก็มีแตงไง
ดีโอ้เล่นเลยที่ดีแม่รอละ
มันเห็นไม่ทันมั้ง
เฮ้ยตัวเดียวอันนั้นกับโจ๊กอันนั้นกับเจ็บอันนั้นกับเจ็บนี่แค่โดนนั่งสองสามนัดอะชนะเลย
อะไรยินมันบินขึ้นมา
บอมันปุ้งมาเอามันจะบิน ฟังเสียงดิเฮ้ยถ้าเสียงปุ้งมันสว่าง
การโดนดักละ
I got the spike.
เฮ้ย ทำไมต้องบอลตำบลนะบอลปุ้ง ถ้าเสียงบินน่ะมันจะบวยถ้าเสียงปุ่งมันจะสว่าง
I surrounded by mia familia.
กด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 
We won't.
เออ
เกิดมาแล้ว
Defenders.
มันมืดทิ้งนะไง
ไปมุดนะฮะ
มาหาเล่นตัวเล่นละอีดอก
หาเล่นเอง
นี่กระโดดได้เลย